บิดไหล่ แล้วเดินเข้าขยับเข้าหาในเสียงนิดเดียว
ระวังขี้หมา
เหม็น
พี่ออยเข้ามา
ไม่ยิ้มเดียวค่ะแล้วตาโตที่
โอ้โหใครมาเหยียบใส่ เหยียบ
ขอโพสต์หน้าฝั่งนี้เปิดแบบนี้
ไปยังเอาเลยออกเลยลุกเลย
นี่เป็นฟันนิดนึง ดีค่ะรูปหนึ่ง
ทิ้ง
ระวังตาระวังตานะดีครับหนึ่งสอง
เอ้า
ได้นะหนึ่งสอง ดีครับหนึ่งสอง ขอเส้นหน้าให้หนึ่งเส้นหน้าให้
บอกว่าโอ้
มองที่กล้องครับได้ครับหนึ่ง ดีครับหนึ่งสอง รูปหนึ่ง ดีครับ ได้หนึ่งหน่อย ตรงนี้ไป รองเท้ามาเลยครับ โอเค ครับ
หนึ่งสอง เอามองกล้องด้วยมองกล้องด้วยค้างได้ค้างได้ ดีอีกที เอออีกรูปนึง มองกล้องด้วย กินกินกินเอามือขึ้นข้างบนแค่โอเค มา หนึ่งสอง กินมองกล้องด้วย อีกรูปนะ ได้ กินค้างไว้ก่อนดียิ้ม มองกล้อง สนุกสนุกหัวเราะ อีกที อีกที กินมานี่เลยเอลูก กินไม่นั่งเต็มกินออกมาโคตรออกมา นั่งเต็มแล้วมันไม่ได้ โอเค กินนกมาเล่น โอเค โอเค ได้ อันนี้น่ารัก ดีนะ รูปหนึ่ง กินเอามุกมาตรงนี้ โอเค ได้ สวย มองกล้อง ดีดี เออเอามือเท้าได้ เล่น ดีค่ะอีกทีนึง อีกรูปนะแคบๆนะ ที่ มือนะมาตรงนะ อีกรูปหนึ่งสวยมองกล้อง อีกทีสุดท้ายเอามือลงนิดนึงปึ๊บโอเค ได้ ทีลงมองนี้หล่อไหมโอเคสูงนิดนึง ยิ้ม สุดท้ายนะ ขอบคุณค่ะ นี่สารแน
สารแหน่
มีรู้นะ ดีทำดีเอาหน้าเอาหน้าดีๆแต่ว่าเล่นๆกันให้กับพี่วี แล้วนึงนะดูแสงนึงนะโอเคมาพร้อม ปึ๊บ ได้ มองกล้องด้วยมองกล้องด้วยมองกล้องอีก ทีนึง
อ้าวไม่มีแล้วใครอ่ะ
อีกรูปนึง ได้
น้องเลยแล้วกันงั้น
เอาดีได้เล่นๆเลย อีกทีนะ ปึ๊บ ได้อีกที
เฮ้ย ไททานิกแล้วเนี่ย
นี่พี่วีก็พี่นี่แบบ ได้ไหมพี่วีได้ไหมพี่วีได้ไหมพี่วีได้ไหม พี่วีได้ไหม
ข้างล่างอ่ะ
อีกที
รองเท้าแตะของพูด
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่ถ่ายไง
อีกรูปนึง ได้
มา
ขอท่าเมื่อกี้ขอท่าเมื่อกี้ โอเคพี่กี้ได้ พี่วีเล่นๆอีกที อีกรูปนะมองกล้องด้วยมองกล้องด้วยเอาหน้านี่เล่นๆอีกทีนึง
เอ๊ะมา นี่มานี่มา
โอเคครับ
นี่ เอาพี่
พรุ่งนี้มาไม่ครบ พรุ่งนี้มาไม่ครบนะ
ป่าวิ่งป่า กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่มาพร้อม กล้องไหนก่อนกล้องนี้กล้องนี้ เอาโหนโหนใช่ไหมดี
โหนโหน
ถึงจะหน้าชิดแล้วบิดหน้าออกตรงนี้ชิดก็ หน้าก่อนแล้วบิดหน้าออกเงาบิดหน้าแค่นี้ชิดชิดอีก เดี๋ยวต้องหนาขนาดนี้ อ้อมมันได้อ้อมหลัง อย่างเงี้ยเขาสูง นี่แค่นี้ มือไปคล้องเลยได้ไหม อ่ะ โอเค ได้ ครับ ขอดูแสงนิดนึง โอเคได้เลยพร้อมดีจ้า หนึ่งสองดีหวานหวานหนึ่งสองครับ อ่าฮะ หน้าชิดนิดนึงหน้าชิดนิดนึงอ่าฮะ ชิดว่านะอันมือออกก็ได้หมด เอาลงมาเลยเอาลงมา เอาใหม่เลยเอาใหม่เอาอย่างนี้กว่าเอาอย่างนี้ง่ายกว่ากดตรงข้อข้างนี้นิดเดียว เส้น
อีกเส้นหนึ่งเส้น
ใหญ่ อ่าฮะมาหน้าชิดไหม
พี่บอล
เมื่อวานไลน์ไปใคร
ครับพี่
นี่ตรงนี้ฮะหนึ่งสองครับ
อ่ะ นี่
สี่รูปนะสามรูปอีกสามรูป
ไลฟ์ตอนไหนอะ
จ้าหนึ่งสองครับสองรูปหนึ่ง รูปสุดท้ายยิ้มยิ้มหนึ่งสองโอเค
พี่น้องอะไรพี่น้อง
เออ กล้องนี้นะ
เด้อเว้ย
เปิดสถานเดิม125 100
ร้อยเด้อ
125เนี่ยผมยัง125
เด้อ
กล้องพี่นะ
อันเดอร์อันเดอร์
อ่ะโทษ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 พี่บอล
พี่เราไหล โอเค
ท่านี้นะท่าเอนะท่าซ้อมมอเตอร์ไซค์นะ
เอไปก่อน
หนึ่งสอง ดีนะเดี๋ยวนะ พี่ก้มหน้านิดเดียว
มีหลับตาอีก
นี่ เดี๋ยวนะติดสอบพี่ออยพี่ออย
ขอโทษ
สอง
พี่ออย
หลับตาเดี๋ยวนะอีกทีนะคะ
พี่วันหนีบศอกค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีใช้ก้มหน้ามานิดเดียว สงสารออยหนีบศอกกินไหล กินบิดหน้านิดนึงนะ โอเค ขอบคุณค่ะ
กล้องนี้นิดนึงมองกล้องออยนิดนึงรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม รูปนะหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวกินอย่างนี้ อ้าว
สีเสื้อ
ได้นะครับ โอเคดีนะครับครับหนึ่งสองได้ครับดีครับ ขอยิ้มเห็นฟันพูดได้ไหมเอานี้นะครับ กินหน้าครับได้ของได้นะพี่ขอแต่งเนี่ยครับผมได้ครับ กินหน้าเข้าไปได้ครับพี่ก็ได้นะพี่ บิดไหลมานี่ผมโอเคครับ
ถ่ายครึ่งตัวใช่ไหม
ทิ้งหลังเรามานี่
ถ่ายครึ่งตัวใช่ไหม
ได้ครับครับผมครับหนึ่งสอง
ครึ่งตัวล่าง
ครับดีครับอมยิ้มทั้งคู่ครับอมยิ้มทั้งคู่ครับผมหนึ่งสองสามทีนะครับ พี่วิไม่เห็นฟังพี่ครับผม ครับ
โอเคอย่างเงี้ยได้ดีพี่วีครับพี่วีเหมือนโน้มหาน้องนิดเดียวพอโอเคพอ
จะเอา
กินเข้ามานิดนึงโอเคแค่นี้โอเคได้ ดีนะสวยโอเคได้
แล้ว
อีกทีนะ
มีเข้าไปใกล้นิดนึง
กิน ยกมากิน เข้ามาใกล้พี่วีหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
มาขอสองลูกใกล้ๆนั่งใกล้ๆกันเลยนั่งอย่างนี้ครับบิดหน้าวันนี้โอเคอย่างนี้นะ นี่
แต่แล้วกล้องนี้ทีนึงนะ
สองรูปหนึ่งสองรูปนะ หนึ่งสองโอเค
เสร็จแล้วมองกล้องออยนิดนึงกินเอาหัวชิดพี่นิดนึง ขอบคุณค่ะ
มา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอให้หล่อขอให้รวย